ฝ่าฟัน คุณเท่านั้นที่ลิขิตชีวิตคุณสวัสดีค่ะพี่หมูวพัฒน์สอนร้อยคนค่ะอยู่ในตำแหน่ง Emerald ทำมา3 ปีแล้วก็10 ล้านกว่าแล้วค่ะ วันนี้นะคะเรารู้ไหมว่าหัวใจ Top Up to Rich เราทุกคนที่นั่งอยู่ในห้องนี้เราจงนำพาเราจงสำเร็จและเราไปบอกเล่าผู้คนคนไทย75 ล้านคนเยอะไม่เยอะ เยอะมากๆเลยให้เรารู้ว่าวันนี้เราจะเป็นหนึ่งที่จะนำพาทุกคนให้รู้ในเรื่องที่เราฟังจากท่านประธานเมื่อกี้นะคะก็ก่อนอื่นโค้ชพี่หมูต้องขอขอบคุณคุณจัมโบ้ของเรานะคะหรือคุณวัชวัฒน์เมธาพิยาภรณ์พี่ชายที่แสนดี เป็นผู้นำที่เขาเรียกว่ามีจิตเป็นผู้ให้เป็นผู้นำที่เขาเรียกว่าเสียสละอย่างมากเลยนะคะท่านเป็นคนที่วันนี้ใครจะเชิญใครจะชวนใครจะให้ไปตรงไหนท่านไปทุกที่ให้เรารู้ว่าวันนี้เนาะผู้นำของเราผู้นำต้นแบบที่มาเปิดโอกาสให้โค้ชพี่หมูและโค้ชพี่หมูเองนะคะก๊อปปี้ คำว่าก๊อปปี้ผู้สำเร็จและมาเป็นตัวตนของเรา วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานนะคะท่านดร.สรวัฒน์ไพศาลสรวัตรแล้วก็ท่านบอสลุงของเรานะคะคุณพัชรีวันนี้โค้ชพี่หมูชีวิตเปลี่ยน คำว่าชีวิตเปลี่ยนเนี่ยก่อนที่จะรู้จัก Top Up to Rich เขาบอกว่าวันนี้เนาะคนเรา จะย่างก้าวเจออะไรสักอย่างนึงเนี่ยเรา กว่าจะสำเร็จรู้ไหมว่า ภาษาใต้เรียกว่าจนเจ็บๆใครคนใต้รู้ใช่ไหมคะภาษาใต้แบบแปลว่าอะไรคะ หมดแล้วไม่เลยนะไม่เหลือให้เรารู้ว่าวันนี้ วันที่เจอ Top Up to Rich ออกไปทำงานเชื่อไหมเชงเง้อดูข้างบ้านรถจะเดินยุบ น้ำค่าไฟไม่มีจ่ายให้เราทุกคนรู้ว่าวันนี้โค้ชพี่หมูไม่ใช่คนเก่ง แต่เป็นคนขยันมุ่งมั่นและเอาจริงและวันนี้รู้ไหม ไม่ได้เชื่อ 100% เชื่อ 1,000,000% ให้เรารู้ว่าเราต้องสำเร็จไปด้วยกันนะคะก็ฝากให้กับทุกท่านรู้ว่า ให้เราเชื่อมั่นศรัทธา คำว่าเชื่อมั่นและศรัทธาออกมาจากหัวใจเรา ให้เราคิดบวกเจออะไรก็แล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ เป็นเชื้อเพลิงให้เรารู้ว่าเราจะเป็นพลังที่ขับเคลื่อนให้เรารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเจอ คนหลายๆคนยังรอความช่วยเหลือจากเรา เมื่อเรารู้ว่า Top Up to Rich ลงทุนครั้งเดียว หลักพันถึงหลักหมื่นที่เหลือเก็บเกี่ยวตลอดชีวิตให้เรารู้ว่างานของเราวันนี้ไม่ต้องตื้อง้อขอขายใครถูกไหมคะ ไปบอกเล่ากับคนที่ ฟังแล้วเข้าใจแล้วแล้วพร้อมที่จะให้เรานำพาถ้าใครยังเขาบอกว่าคนนั้นมีสามประเภท หนึ่ง ต่อต้าน ตั้งไว้ก่อนสอง ต่อรอง วางไว้เลย ที่บอกว่าลงให้ด้วยลงให้ก่อนลงให้อย่างวางไว้ วันนี้หาคนต่อยอดให้ได้นะคะก็ขอฝากไว้ว่า ทุกความสำเร็จอยู่ที่เราแล้วนึกถึงว่าวันนี้นะเราจะนำพาใครบ้างชีวิตเราก็เปลี่ยนแปลงพรสวรรค์กับพรขยันจะต้องคู่กัน เราทุกคนวันนี้เมื่อมีพรสวรรค์ถ้าเรานอนอยู่บ้าน ผลลัพธ์ไม่เกิดแต่ถ้าวันนี้เรามีพรขยันบวกกันนะคะความสำเร็จจะยิ่งใหญ่แน่นอนนั้นให้ทุกคนรู้ว่า เราทุกคนที่นั่งอยู่ในห้องนี้นะคะเราจะนำพาทุกคนสำเร็จแต่ตัวเราต้องสำเร็จให้เพื่อนเห็นก่อน เราบอกว่าเราจะชวนคนนู้นชวนคนนี้ชวนคนนั้นแล้วเราล่ะสำเร็จหรือยังให้เรารู้ว่าเราเนี่ยต้องสำเร็จให้ยิ่งใหญ่ให้ทุกคนเห็นนะคะก็ฝากไว้ง่ายๆว่าวันนี้เป้าหมายโค้ชพี่หมูก่อนหน้านี้1 ล้าน ก้าวมาถึง10 ล้านถึงแล้วเป้าหมายต่อไป100 ล้านค่ะขอบคุณค่ะ